18 บทเพลงด้วยกัน ยังไม่ถึงเหรอ5 เพลงนะครับผมชอบกันไหมฮะ รักกันไหมครับ กันก็รักทุกคนเหมือนกันนะครับ เร็วๆนี้ครับผมรู้ไหมครับว่ากันจะมีผลงานอะไร ไหนๆมาแล้วนะครับผมก็ขอโปรโมทแล้วกันนะครับกับละครซิทคอมเรื่องใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่าลูกพี่ลูกน้องอย่าเพิ่งพูดสิชื่อละครชื่อว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับผมเดี๋ยวเขาจะได้ยินกันไม่ชัดนะก็เป็นเพลงเอ้ยไม่ใช่เป็นละครซิทคอมเรื่องแรกของกันนะครับจะได้มีโอกาสเล่นกับพี่ชายสุดหล่ออย่างพี่โตโน่นะฮะแล้วก็มัดหมี่ด้วยนะครับผม อ๋อนี่มัดหมี่มาด้วยเหรอครับ ไม่เห็นทราบ นะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเด็กผู้ชายหน้าบ้านๆคนนี้แล้วกันนะครับผม วันนี้ครับเพลงอีกเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงสุดท้ายที่กันจะฝากให้ทุกคน พอแล้วเขาเบื่อแล้ว เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมไม่ร้องไม่ได้นะฮะเพราะเป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นละครทีวีเรื่องแรกของกันด้วยที่กันได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ออกมาเป็นเพลงที่เกิดจากผู้ชายคนที่ชื่อรินนะฮะในเรื่องเป็นคนที่เขาช้ำรักครับแล้วก็ต้องร้องเพลงเพลงนี้ให้กับคนที่เขารักก็คือวันเพ็ญนะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าข้างๆหัวใจครับผม สองเพลงที่ผ่านมาร้องไม่ดังไม่เป็นไรนะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ย ถ้าไม่ดังแล้วก็จะลงไปดีด พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง น่ารักอ่ะ แต่เห็นว่าความห่วงใยที่เคยมีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา หากไม่คิดนั้นลำบากหากใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสที่ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะ มองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรัก ทุกคน ก็วันนี้เธอมาเจอกันทั้งที่วันนั้นที่ไปกับเขา เลย เรายังลึกซึ้ง ก็ไม่รู้คืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันข้างค้างคากับฐานะอย่างนี้ ภายในคืนนั้นลำบากหากได้ใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน คิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอ บ้างไหม แม้เธอจะมองกัน เช่นไร ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ เธอ กันรักทุกคน ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กันด้วยค่ะ